สวัสดีครับวันนี้นะครับวันที่1มิถุนายนนะครับผม ทางทีมงานโรงกลึงสันติการช่างนะครับโคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์นะครับผมได้ทำการจัดส่ง โรตารี่นะครับฟาร์มเทคตัวนี้จะเป็น ตัว Predator นะครับ Super Fast นะครับจะเป็นโมเดล FTR 2272 XT ตัวนี้จะใหญ่กว่าเที่ยวที่แล้วนะครับที่เราไปส่งกันที่ลพบุรี นะครับผม จัดส่งพี่สุริยาสีเดชนะครับ อยู่ ตำบลหนองเม็กนะครับ อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับผมตัวนี้ลูกค้าจะใส่กับ คูโบต้านะครับ คูโบต้า70แรงนะครับผมพระเอกยืนคู่กันเลย ครับผม ทางร้านนะครับผมตรวจเช็คนะครับความเรียบร้อยจระบีนะครับน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นะครับให้ลูกค้าได้พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานกันไปเลยนะครับผม ครับผม อันนี้เพิ่งมาลงสดๆร้อนๆเลยนะครับผมครับ น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเช็คให้เรียบร้อยนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ติดต่อ นะครับที่ โคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์นะครับผม ทางเราจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผม หรือติดตามที่ช่องทางนะครับ Facebook นะครับโรงกลึงสันติการช่างนะครับ อีก Facebook หนึ่งนะครับโคกหินตั้ง แทรคเตอร์กนกวันนะครับผม หรือจะโทรสอบถามนะครับที่เบอร์โทร 0831294255 นะครับช่างต้องนะครับ 0802013156 นะครับอันนี้อาจารย์แขกนะครับจะโทรติดต่อสอบถามราคานะครับเงื่อนไขหรือว่า เรามีโรตารี่เก่าอยากสนใจอยากตี turn อะไรครับลองสอบถามดูได้นะครับผมครับขอบคุณพี่สุริยามากนะครับผม ครับ